สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอาทิตย์เกษตรทฤษฎีใหม่และ FC สุขุสุคน มื้อนี้สิพามาสำรวจราคางัวตลาดนัดบ้านเทียมอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี เช้าวันที่ 6 เดือนตุลาคม 2567 ทุกวันอาทิตย์นะครับพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับพี่น้องเบิ่งคนก็มาซื้องัวหลายๆพี่น้อง หรือเงินดิจิตอลเหลือนะครับมาซื้อเอาไปเลี้ยงไปหากัน นะครับพี่น้องเบิ่ง ผู้คนมาเยอะนะครับพี่น้องตลาดนัดบ้านเทียมนะครับ พี่น้องอยากมาซื้อก็มาครับพี่น้อง ถ้าบ่อยากมาซื้อก็เบิ่งช่องทางอาทิตย์เกษตรทฤษฎีใหม่นะครับพี่น้อง เพื่อเป็น ช่องทางให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ ก่อนสิเข้าไปรับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อาทิตย์นำเด้อพี่น้องครับเข้าไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับพ่อ อัน แม่นี่เปิดเท่าไหร่นี่
32
32,000แม่เดียวบ่ครับ แม่เดียวเนาะครับเบิ่ง ครับ สูงหลายปานใดล่ะครับนี่145เนาะ ฮอดบ่ครับนี่ น่าจะฮอดเนาะ ครับอันท้องแล้วบ่ครับนี่ ท้องแล้วเนาะ ครับ ฝากเบอร์โทรนะครับ
093
093 ตัวไหนก็ครับ
619
619
4989
4989เนาะ เอามาจากตัวครับ
2
2ใส่อีกตัวหนึ่งครับนี่ ตัวนี้เนาะ เท่าไหร่ครับนี่16,000ครับพี่น้องเบิ่ง ตัวผู้เป็นตัวผู้นะครับ16,000นะครับพี่น้องเอามาเบิ่งมาชมเอานะครับ ครับโชคโชคมันหมานครับเนี่ย อันนี้ของอันใครเนาะของพ่อบ่
47,000ครับ
47,000ลูกพ่อใดครับนี่
เฮ้ย
สายบ้านๆหรือ
สายบ้านครับ
สายบ้านเนาะ
ครับผมพันได้แล้วครับ
เป็นเพาะเป็น
มันน้องมันเชื่องได้แล้วเขาเลยออกมา
อ๋อครับ เสื่องได้แล้วเนาะ ครับ
ตอนนี้ก็เชื่องได้
ครับผมเบิ่งไทยเบิ่ง หางครับหางเป็นพัวยาวๆครับเบิ่งถ้าผู้ใดสนใจพอพันเนาะ40,000เท่าใดก็พอ
47,000ครับ
47,000 บาทต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ครับ
เอามาตัวเดียวบ่พอ
แมนมาตัวเดียว
มาตัวเดียวเนาะ
มาแต่บ้านดุงครับ
มาแต่บ้านใดก็
บ้านดุงคำชะโนด
บ้านดุงคำชะโนดโอ้มาไกลเติบเนาะพ่อเนาะ ครับฝากเบอร์โทรเนี่ยพ่อ
061
061
743
743
2214
2214เนาะ
ห้อยล่มบันดุงครับ
ห้อยล่มบ้านดุงครับพี่น้องอยู่คอกก็มีนะพ่อเนาะ
มีครับมี
ครับเอาจังโทรติด
กล้วยก็มีงัวก็มีสนใจติดต่อเบอร์ที่ผมให้ไปเนี่ย
ครับ สนใจติด ครับก็ติดต่อเข้าไปครับพี่น้องโชคโชคมันหมานครับพ่อ
ครับผม
ชมตัวต่อไปครับพี่น้อง ของอันห้อยบ่ครับ
ครับ
อันนี้
ชาโลเล่
ซาโลเล่บ่ครับ
แม่นครับ
ซาโลเล่นี่เขาเปิดเท่าไหร่ครับนี่
19,000
19,000เนาะ
ครับผม
อัน ได้จักปีแล้วครับนี่
ได้ปีเดียว
ได้ปีเดียวเนาะโอ้ยาวครับพี่น้องผู้ใดสนใจ ซาลูเล่กับมาเบิ่งน้ำห้อยเพิ่นนะครับ มาเบิ่งเอานะครับลำตัวยาวนะครับ ครับเบิ่งแม่นี่เท่าไหร่ครับ
แม่ใด
แม่นี่
แม่ใหญ่นี่บอกแม่แดงของลุงนี่ครับ
อ๋อครับผมเอามาตัวเดียวบอกห้อย
ครับเหลืออยู่ตัวเดียวครับ
อ๋อเหลือตัวเดียวเนาะครับฝากเบอร์โทรเนี่ยครับ
098
098
276
276
2167
2167
ห้อยมีครับ
ห้อยมีเนาะ
ครับผม
ครับโชคมันหมานครับ
ครับผม
แม่นี่เท่าไหร่ละพ่อ
นี่ว่าอยากได้เศร้าเอ็ด
21,000เนาะ แม่สาวเนาะ แม่สาวบ่พ่อ
สาวม่านแล้ว7 เดือน
อ๋อครับ
ใครยังต่างอยู่
ครับผม ม่านแล้วนะครับ พ่อมาตัวเดียวบ่
ไงไปเนี่ย
โอ้ไปแล้วบ่ห้อย โอ้มาซื้องัวบ่มื้อนี้คือตัวขาวงามแท้ เอา พ่อหวัดดีครับ เอามาจากตัวพ่อ เอามาคมเดียวเนาะ แม่ลูกเปิดเท่าไหร่พ่อ 35,000 บาท ลูกพ่อใดครับลูกสาวเพิ่น
บ่รู้จัก
อ๋อบ่รู้จักเนาะ แม่เพิ่นสูงหลายปานใดพ่อ
บ่รู้จักเลยบ่ได้ว่าจับ
สูง140อยู่เนาะครับพี่น้องประมาณนี้ ครับเบิ่ง ลูกสาวสวยๆนะครับ แดงๆงามๆเลย 35,000บ่พ่อ 35,000ก็ต่อรองได้ โอ้หลีกงัวกัน ครับ 35,000ต่อรองได้ครับพี่น้อง แม่สวยๆงามๆฝากเบอร์โทรเนี่ยพ่อ
เบอร์โทร061
061
080
080
5443
5443พ่อยังครับ พ่อไหวเนาะ
ตามธรรมดาจะขายแต่กล้วย
เมื่อนี้เลยมาจัดงัว
แมน
จักหน่อยนะครับงัว
เห็นงัวงามเลยอ่ะ
ตามกระแสเนาะพ่อเนาะงัวกำลังขึ้นนะครับพี่น้องพ่อได้ขายอยู่เนาะพ่อเนาะครับชมมันหมานครับ ชมตัวต่อไป โอ้ได้ขายดีบ่ครับ เอา เอา
ซื้อกล้วยไปซื้อได้เยอะ
บ่ได้เท่าไหร่ล่ะพ่อ โอ้เขาลูกบอกบ่
ใส่หน่อยๆคือเก่า
ครับ ใส่น้อยๆเนาะเอามาจากตัวครับมัน
มื้อนี้เอามาเป็นซาวพุ่นพิทิศเอ้ยจ้า
ปาดเถอะ คนมาหลายเนาะมื้อนี้เนาะ
หลายอยู่ค่ะหลายอยู่ค่ะพี่น้องเขาก็หลายอยู่
คนหลายเป็นแต่มันเนาะเป็นแต่สะอ่อนมื้อนี้เป็นแต่หางัวมาเลี้ยง
จ้าแมน ความน้องห้องน้องห้องตัวละ6,000กว่า6,900
ตัวนี้ 6,900 เนาะ6,900
แม่นจ้า จ้า
อันนี้ก็6,900เนาะ
จ้ากระใส่กันเอาราคาเดียวกันเลย
ตัว โอ้ราคาเดียวกันนี่เนาะ3 ตัวนี่เนาะตัวน้อยๆ 6,900 ก็ต่อรองได้แม่นบ่ครับนี่
ตัวน้อยๆ แม่นค่ะ อู้อีกจุ่มหนึ่งหนูสิบอกราคา ได้ค่ะได้
โอ้แนวเนื้อแน่นๆนะครับเป็นเตาไปคุ้นนะครับพี่น้องเอาไปชมเบิ่งตัวต่อไป
หัวผูจ้า
งัวผูนะครับพี่น้องเอา ตัวต่อไปครับ ส้มน้อยๆ ส้มน้อยนี่เนาะเท่าไหร่ครับนี่
สามตัวจะได้13,900
โอ้3ตัวอยากได้
อยากได้ 13,900
3โอ้ 13,900เนาะ
13 ใช่ค่ะใช่
13,900 3 ตัวครับตัวผู้เบิดเนาะ
จ้า แม่นจ้ะพี่
ตัวผู้เบิดครับพี่น้องเบิ้ง ครับเบิ้ง นะครับพี่น้องเป็นเตาไปเลี้ยงไปคุ้นเอาครับพี่น้องเบิ้ง เบิ้งด้านหน้าจักหน่อยทางนี่
ส้มเลยค่ะส้มเลย
ส้มให้พี่น้องเฮาได้เบิ้ง ชัดๆครับเอา ใช้อีก
แม่นางคูงาม
อันนั้นเดี๋ยวครับตัวดำๆ
ตัวนี้13,900พี่
13,900นะครับพี่น้องเอาแม่นางเนาะ
แม่นจ้ะ
แม่นางครับพี่น้อง แม่นาง13,900นะครับพี่น้องเอา มาเบิ่งเอาเอาตัวต่อไปครับ
แม่นางคูงามๆของเฮา ผมอยากได้ตัวละ22,900
ตัวละ22,900
ใช่ค่ะ
22,900เนาะ
ใช่
นี่ครับท่องไปครับนี่
มันเป็นแม่สาวพร้อมครับ
แม่สาวพร้อม
ทั้งสองตัวเลยบ่พ่อ
แม่สาวพร้อมทับ
ทั้งสองบ่
อันนี้เท่าไหร่ครับนี่
22,900พี่
โอ้22,900คือกันครับพี่น้องโอ้แม่งามๆ
แม่นจ้ะ
ครับสวยๆพร้อมผสมนะครับ
จ้ะ
สวยๆเลยครับพี่น้องเอามาเบิ่งเอาครับเอาตัวต่อไป
จังสี่ เป็นเนื้อเป็นขุนถ้าผู้มัก
ครับเป็นเนื้อเป็นขุนเอาไปเลี้ยงก็ได้
ราคาย่อมเยา 12,900 จ้า
10เท่าไหร่ก็
12,900
12,900นะครับ 12,900นะครับแม่นั่นก็คือกันเนาะ
จ้าเอ๊ะไปหาพ่อด้วยเอ้ย แม่นั่นแม่ม่านอมมันจ้าอมมันอ่อนๆหนูอยากได้15,900
10 แม่ม่าน เท่าไหร่ครับ 15,900ครับพี่น้องเอามาเบิ่งเอา
จ้า
นะครับ
ลุกๆเร็วๆ
อันนี้ แม่ขาว
จ้า อันนี้แม่แยกลูกกับบ่มั่นใจว่าสิมันคือบ่มัน
แม่ ครับ
สถานะของเพิ่นกับราคาเพิ่น14,900จ้ะ
14,900 14,900นะครับพี่น้อง
ใช่ค่ะ
เอาเบิดแล้วบ่ครับ
พี่ทิศ สั่งไปหันแม่นเบิดบักเถิกเฮา
อ๋อนี่
ซุมแม่นางนี่ก็ตัวละ 14 15จ้ะ
แม่นางนี่ ตัวนี้
บอกพี่น้องเขาเบิ่งเลย14,900
14,900เนาะ พี่น้องเอามาเบิ่งเอา นะครับ
14,900
ตัวนี้แหละครับ
900พี่ทิศ จ้า
อันนี้14,900บ่15,900เป็นแม่สาวงามๆเลยครับพี่น้องเอามาเบิ่งเอาครับพี่น้องเอาพี่น้อง หลายตัวมาเบิ่งมาชมเอา เบิดแล้วเนาะ
087ค่ะขอบอกฝากเบอร์โทร
ฝากเบอร์โทร
087ค่ะ
087
438ค่ะ
438
6454จ้ะ
6454 ครับ
ห้อยตีบ้านบางยาอำเภอหนองบัวซ้อค่ะ
โชคมันหมานครับ
ค่ะ
เอาหวัดดีครับ
นะครับ อะไรวะ
เอามาจากตัวดอกมือนี่
หลายครับ
ฮะ
เป็นเศร้าเลยว่ะ
เป็นเศร้าบาท เอามาเบิ่งตัวแรกเนาะ
12,900ครับ
นี่12,900ครับพี่น้องเป็นแม่สาวบ่
ครับแม่สาว
แม่สาวงามๆครับพี่น้องเอา อันนี้
ตัวนี้ ว่ามีคู่นี้เท่าไหร่เนี่ย คู่นี้17ครับเนี่ย
17เนาะ
ครับผม
17ครับพี่น้องคู่นี้เป็นตัวผู้นะครับ งัวเนื้อนะครับพี่น้องเบิ่งตัวผู้สองตัวนี่
ตัวแม่ได้พ่อตัวนี้
ครับ โอ้ตัวแม่บ่
ครับตัวแม่
โอ้ตัวแม่น่ะเท่าไหร่ก็
ตัวนี้ ตัวอะไรก็9,500ครับ
9,500ตัวนั้น
6,500
6,500บ่ เอาครับพี่น้องมาเบิ่งเอาตัวแม่ครับพี่น้องตัวแม่ ครับผู้จะเอาไปขุนไปเลี้ยง มาเบิ่ง อันนี้
ตัวนี้เล่
ซาลูเล่เนาะเท่าไหร่ครับ
8,500ครับ
ฮะ
8,500
8,500ซาลูเล่ตัวแม่เนาะ
ครับผม
โอ้งามๆเลยครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงพวกมักง้อน้อย ครับเอาตัวนี้เท่าไหร่ครับ
คู่นี้14ครับเนี่ย
คู่นี้14เนาะ ตัวแม่เบิดบ่ครับ
ตัวผู้ครับตัวผู้
ตัวผู้นะครับพี่น้อง เอาเพิ่นบ่อยากลุก ตัวผู้นะครับเอา ตัวต่อไปครับ
ตัวนี้9,700ครับ
อันนี้ 9,700นะครับพี่น้องเบิ่งตัวแม่ครับเอาตัวต่อไปครับ
ตัวนี้24,500
ตัวนี้24,500เนาะครับ24,000ครับ24,500ตัวแม่นะครับ
จ้า
ลูกตัวแม่หรือตัวผู้
ลูกตัวแม่จ้า
ลูกตัวแม่เนาะเอาตัวต่อไปครับ
ตัวนี้แม่นั่ง12,500
อันนี้12,500ไปเร็วๆครับพี่น้อง เอาตัวนั้น
แม่ลูกจ้า
แม่ลูกลูกตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ตัวแม่
ตัวแม่เนาะ
25,500แม่ทับได้3
25,500เนาะ นี่ลูกเพิ่นนะครับโอ้ลูกงามอยู่ครับพี่น้อง ลูกสวยๆครับลูกสวยๆงามๆครับเอา ครับตัวต่อไปครับ
แม่ลูก15,500จ้า
อันนี้เนาะแม่ลูกนี่เนาะ
จ้า
ง่วงกระโดนบ่ครับนี่
จ้า
ง่วงกระโดนนะครับเท่าใดก็
15,500
15,500 15,500เนาะ ครับเอาตัวต่อไป
แม่น พวกนี้สุดนี้คือกันสุดนี้31จ้ะ
สุดนี้นี่สี่ตัวนี่31,000
สี่โต
31,000 บาท
จ้ะ
เอาครับพี่น้องมาเบิ่งเอา ตัวต่อไป โคมนั่นเนาะครับพี่น้องมาเบิ่ง
แม่ลูกลูกปู
ไปเร็วๆเลย แม่ลูกลูกตัวผู้
25,000
25,000 บาท
จ้ะ
ลูกตัวผู้แม่สูง140ครับพี่น้อง แม่ยังบ่ทันได้มีท้องเนาะ
บ่จ้ะ
บ่ทันผสมนะครับเอา
พวกนี้20,000กับ500
อันนี้20,000กับ500นะครับพี่น้อง
ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมียนะครับพี่น้องเอา พี่น้องมาเบิ่งเอา
พวกนี้ก็24,500จ้ะ
ใส่ พวกนี้เนาะลูกตัวแม่บอกครับ
จ้ะลูกตัวแม่ 24,500
24,500 24,500นะครับเอาเบิดแล้วบ่
เบิดแล้วจ้ะ
เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
098จ้ะ
098
146
146
3459
3459
ห้อยแม่น
ห้อยแม่น
จ้ะ
ครับมาจากบ้านหน
น้องวาซ้อ
องบอซ้อเอาโชคมันหมานครับ
จ้ะ จ้ะ
โอ้มานี่เนาะ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เอา โคมเนียนบ่ของไอ
ครับผม
อันนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
25,000ครับ
25,000 บาทเนาะ แม่สูง
หมื่นกว่าดังพี่
ครับผม
140ลูกเพิ่นตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ตัวแม่ครับผม
ตัวแม่เนาะครับ ตัวแม่ครับพี่น้อง ลูกตัวแม่นะครับพี่น้องเอา ลูกงามๆนะครับเอา ครับใช้อีกไอ
ครับผม
ตัวพุ่นเนาะ
ครับ
แม่สาว
แม่ลูกครับ
แม่ลูกบ่ โอ้ลูกเพิ่นตัวใดครับ
ลูกไปครับ
โอ้ลูกเพิ่นเนาะลูกตัวผู้บ่ครับ ลูกตัวผู้ แม่เพิ่นผสมแล้วบ่ครับ
ยังครับผม
ยังบ่ทันผสมเนาะ
ครับผม
เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
24,500ครับ
24,500นะครับพี่น้องเอามาเบิ่งเบิดแล้วเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
ครับฝากเบอร์โทรเนี่ย
083
083
342
342
3415
3415
ครับจะได้50,000ครับ
สวัสดีพ่อ
ครับผมสวัสดีครับ
เอามาหลายอยู่บ่ครับ
ครับว่าหลายมันเลยนะครับกระเทียมรับที่เราละ
อ๋อเตรียมลำเนาะ
มองยังไงครับ
อันนี้แม่ ท้องบ่ครับเนี่ย
ท้อง4 เดือนนะครับ
แม่เดียวเนาะ
เดียวครับ
เท่าไหร่ครับนี่
จะได้50,000ครับ
50,000 บาทครับพี่น้องเอ้ย แม่สูงหลายมาไหนพ่อ
ก่อนสูงไรหาอยู่
สูง150เนาะครับมาเบิ่งเอาครับพี่น้องเบิ่ง แข้งขาเบิ่งหน้าตาครับพี่น้อง ครับเอางามๆเลยเอาตัวต่อไปพ่อ
คู่นี้55,000ครับ
55,000นี่แม่ลูกเนาะ
แม่ลูก ครับแม่ลูก
ลูกกับตัวบักใหญ่สิซ้ำแม่แล้ว ครับ
ไล่เขาเป็นท่านตัว
ลูกเพิ่นได้ 5-6 เดือนเนาะ
ครับ
ครับ แม่เพิ่นสูงหลายปานใดนั่น
สูง150บวกครับ
สูง150บวกแม่เพิ่นผสมไปพ่อ
สมนะครับสมแล้วสมที่สองแล้ว
ครับเปิดไว้
55,000ครับ
55,000เนาะเอาคมนี่พ่อ
คมนี้43ครับเอาไปครับคุณครับเร็วๆครับผมมีไก่งัว
40,000 40,000เท่าไหร่ก็พ่อ
43,000ครับคมนี่
43,000
พี่ครับลูกเขาไปทั้งคุณ
ลูกตัวแม่หรือตัวผู้
ไปเบิ่งทั้งคุณครับตัวแม่ครับ
อ๋อครับเอา โคมนี่
เบิ่งลูกให้เพิ่นเขาเจ้างามแน่หนึ่งลูกมัน
เดี๋ยว
นี่เห็นบ่หนึ่งงาม
ลูกสวยๆเนาะเอา
ครับพวกนี้23
ตัวนี้ 23,000นะครับลูกตัวแม่หรือตัวผู้นะพ่อเนี่ย
ผู้ครับ
เอารับก่อนก็ได้พ่อ
ตัวนี้29ครับ
อันนี้29,000นะครับพี่น้องลูก
ตัวเมียครับ
ตัวแม่นะครับลูกตัวเมียนะครับ เอางามๆเลยครับพี่น้องเอาเบิ่งเอานะครับแม่นี่แหละพ่อ
แม่นี่26ครับ
26,000ครับพี่น้องแม่นี่แม่ท้องไป
ท้องครับท้อง
ท้องแล้วเนาะเอา
ครับ ครับมาแล้ว4 เดือนแล้วครับ
ครับผม
แม่นี่29เด้อสิครับ
อันนี้29,000แม่ลูกเนาะ ครับ
คู่นี้32ครับ
เอาครับพี่น้อง
คู่นี้32
พ่อคู่นี้เท่าไหร่ก็
แม่นี่26ครับ คู่นั้น32ครับ
26,000เนาะ ท้องไปครับนี่ พ่อท้องแล้วบ่
มัน7 เดือนแล้วครับ
ท้อง7 เดือนแล้ว อันนั้นไม่ยังกันนั่นเท่านั้นพ่อ
อันนั้นคู่นั้น32ครับตัว
คู่นั้น32,000นะครับ ครับพี่น้องเบิ้ง32,000 บาท คู่นี้เด้อครับพี่น้องคู่นี้ พ่อฝากเบอร์โทรเนี่ย
โอ้เบอร์โทรดีครับเบอร์โทรกับ083
083
131
131
8275ครับ
8275เอา
ครับผม
โชคๆมันๆครับพ่อ
ครับผมครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวนี่ลูกเพิ่นตัวที่ใดนี่พ่อ
ชีวิตที่สี่พุ่นล่ะ
ตัวที่4เนาะครับ เปิดไว้เท่าใดก็พ่อ
40,000
40,000 บาทเนาะ ครับ 40,000ถ้วน ครับมึง ลูกกระตัวบักใหญ่งามครับพี่น้องก็ต่อรองได้เนาะฝากเบอร์โทรเนี่ยพ่อ
089
089
415
ฮะ
415
415
4502
4502พ่อยังครับ
พ่อหนูพ่อหนู
พ่
พ่อหนู
อหนูบ้านยังครับ
อยู่แถวปากดงเขาบ่ล่ะ
ครับ มาเบิ่งเอาครับพี่น้องเบิ่งลูก ตัวบักใหญ่ครับ
ซื้อเพิ่นเจ้าสอง
22,000
22,000
22,000ครับพี่น้อง แม่ใหญ่ๆ
เจ็บป่ะ
แม่นี่เท่าไหร่ครับนี่ เปิด 15,500เนาะครับแม่เดียวบ่ครับ แม่นาง ท้องแล้วบ่ครับนี่ อัน ครับเปิดอยู่ 15,500เนาะ ฝากเบอร์โทรนะครับ
081
081
054
054
2063
2063ครับ
ดึงแล่นดึงแล่นอยู่นี่
เบิ่งครับพี่น้อง แม่ท้องนะครับท้องได้ยักเดือนก็
ต้องให้6 เดือนเลย
ได้6 เดือนแล้วครับพี่น้องมาเบิ่งเอานะครับ เอาโชคๆมันหมานครับ
งอส้นงอส้นดี
เท่าไหร่ครับแม่นี่
31ครับผม
31,000เนาะ ท้องแล้วบ่ครับนี่
ห้องไว้จักเด้อบ้านนี้ผม
บ่รู้เนาะ
ซื้อมาครับผม
สูง150บ่ครับ
อยู่นี่ละ
ครับ
40กว่านี่ละ
ครับฝากเบอร์โทรนะครับ
089
089
278
278
0772
0772เนาะ เบิ่งแม่ใหญ่ๆงามๆครับพี่น้อง ครับเบิ่ง แม่ใหญ่ๆงามๆครับ โชคๆมันหมานครับ
อ้วนจังซั่น
เบิ่งตัวต่อไป
ขายไปปะ
โอ้ เท่าไหร่ครับนี่
17,500
17,500เนาะ
ครับผม
คือมาเอางัวมือนี่ <laughs> ห้วยอยู่พุ่นบ่
กล้วยไปสู้ขาย
ครับ
มีงวกขายงวดละ
มาแม่เดียวบ่
มาแม่เดียวครับ
ท้องแล้วบ่ครับนี่
ไอ้นี่เพิ่งฉีกลูกออกไป เลยเพิ่นรับกันเพิ่นได้
อ๋อ ครับหัวหลุนตัวนี้ หัวหลุนเนาะ
ครับผม
สูง130นี่เนาะ
ร้อยห้อยมัน135หมดแล้วเนาะ
135เนาะครับเอาฝากเบอร์โทรนะครับ
082
082
121
121
2295
2295
ห้อยนุ
ห้อยโนครับพี่น้องมื้อนี้มาจับงัว
วันนี้ไม่จับหัว
ครับ งัวกำลังราคาดีเนาะ
ครับผม
ครับ เอาโชคๆมันหมานครับ
ครับผม
แม่นี่เท่าไหร่นอครับนี่
แม่นี่ เศร้าหนึ่งครับ
20,000 บาทเนาะ
แมน
ท้องแล้วบ่ครับนี่
ท้องครับ
ท้องเนาะท้องได้อีกเดือนแล้วครับนี่
ท้องได้ประมาณ4-5 เดือนนะครับ
4-5 เดือนนะครับพี่น้อง
โอ้ยมัน
แม่ใหญ่ๆงามๆครับเอาแม่นั่นเท่าไหร่ครับ
แม่นั่นเศร้าสาม
23,000เนาะท้องบ่ท้องคือกันบ่
แมนครับ ท้องครับท้องไง7 เดือนนะครับ
ท้องใหญ่7 เดือนแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งด้านนั้นครับพี่น้อง เบิ่งเขา เอางามๆสวยๆแม่ใหญ่ๆ ครับ งามเลยท้องที่ใดครับแม่นั่น
แม่น่ะท้องสองครับ
ท้องที่สองเนาะครับเอามาสองตัวบ่ครับ
ครับประมาณสองตัว
ครับฝากเบอร์โทรนะครับ
081
081
769
769
0308
0308เนาะ
ครับ
ห้อยหยังครับ
หอยลิ้นครับ
ห้อยลิ้นเนาะโชคๆกันหมานครับ อันนี้ กล้วยผูโอ้งัวผู
งัวผู้ตัวน้อย
เท่าไหร่ครับ
ราคา7,800ครับ
7,800ผูน้อย
ตัวน้อย
ผูน้อยนะครับพี่น้องงามๆเห็ดคอนลอนเอาไปเลี้ยงเอา มาตัวเดียวบ่ครับ
ว่าตัวเดียวนะครับ
ฝากเบอร์โทรนะครับ
084
084
953
953
3561
3561เนาะ
ครับ
ห้อยยังครับ
เสียนน้องแก่
ครับเอาโชคๆมันหมานครับ
ครับ
เบิ่งตัวต่อไปครับพี่น้อง โคมนี่เท่าไหร่ครับแม่
คมนี่29,000จ้ะ
29,000เนาะ
แมน
29,000แม่โตใหญ่ๆ
อืม
ร้อยสูง140กว่าพุ่นละ
แมน
ครับลูกตัวแม่ลูกพ่อใดครับ
แม่ฮะ
ลูกพ่อใดเนาะ
เฮ้ย ผสมตัว
ผสมตัวลูกพ่อบ้านๆเนาะ
แมน
ลูกทรงลูกสวยอยู่ครับพี่น้องลูกงามๆเลยแม่ก็ โอ้งาม แม่เพิ่นผสมแล้วบ่แม่
สมแล้วจ้ะ
ผสมได้จักเดือนแล้ว
ว่า3 เดือนหรอบ่
3 เดือนนี่เนาะครับฝากเบอร์โทรนะครับ
061
061
445
445
0034
0034เนาะ แม่ยังครับ
พอใช่จ้ะ
พอใช่เนาะเอาโจกๆมันหมานครับแม่ ไปเบิ่งตัวต่อไปครับ อันนี้ก็ซื้อแล้วบ่ครับนี่
ครับขายให้เพิ่น
เท่าไหร่แล้วนี่
34ครับ
34,000เนาะบักผูครับพี่น้อง งัวผูโอ้อันตรายครับพี่น้อง งัวหลาย
ของใหญ่
สวัสดีครับไอ้
ครับผม
เอามาจากตัว
นี่ครับยังคมเดียวครับ
โคมแม่ลูกเนาะ
ครับ
ลูกตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ลูกตัวแม่ครับตัวนี้ละ
ลูกตัวแม่นะครับแม่นี่สูง140เนาะ
ครับ
ครับ
สูง140กว่าอยู่หรอกติ
140กว่าท้องแล้วบ่ครับแม่เพิ่น
เขาก็ว่าทับเอาดิ
ทับมาแล้วเนาะ
ทับมาแล้วดิ
ประมาณได้จักเดือนครับ
ก็สิบืนใส่2 เดือนไป
ครับ
เขาทับแล้ว
เปิดไว้เท่าไหร่ก่อน
ได้เท่าเกียร500ครับ
27,500เนาะ
ครับ
เอาฝากเบอร์โทรเนี่ย
089
089
709
709
5381
5381เนาะ
ครับผม
ครับเอา สวยๆเลยครับพี่น้องมาต่อรองเอาต่อรองได้เนาะ
นี่ตาจ้อยล่ะถ้าอ้วนกับว่าแม่นราคาเนี่ยคือว่าล่ะติ
ครับ ครับมาโชคๆมันหมานครับอ้ายอันนี้แม่นี่ของไผนอนนี่
ครับผมครับขอบคุณครับ แม่นี่ขายแล้วครับ
ขายหลายปานใดพี่อ้าย
27
27,000แม่เดียวเนาะ
ขายแล้วครับ
แม่ท้องบ่
ห้อง
โอ้ยิ่งใหญ่เลย
ไง
27,000เนาะแม่นี่เนาะ
ขายแล้ว
ขายแล้วครับพี่น้องเอางามๆเลย ครับโชคๆมันหมานครับ
เง่าแค่ล้างดี
แม่นี่เท่าไหร่ก็พอ
35,000ครับ
35,000 บาทเนาะ
ครับผม
35,000 บาท
ครับส่งฟรี50 โล
แม่นางบ่พ่อ
แม่นางครับแม่สาว
แม่นางเนาะ
ครับ
ลูกพ่อใดลูกบ่พ่อ
ลูกเอเค31บ่
KF31 เนาะ
31
ครับ ครับ30,000เท่าไหร่ก็พอ
35,000
35,000แล้วแม่นั่นล่ะพ่อ
แม่นั่น45,000
45,000ครับพี่น้องแม่ท้องแล้วบ่พ่อ
ครับแล้วว่าเนี่ยพัน
ทับแล้วยังบ่ทันผ่านเนาะ
ครับ
ทับก็พ่อใดเนี่ย
ครับกับปากไอ้ยังล่ะ เค665 68
อ๋อครับจำบ่ได้เนาะพ่อ
จำไม่ได้
อันแม่เพิ่นสายใด
สาย31นั่นแหละ
KF31 เนาะ KF31 ครับพี่น้องโอ้สูงใหญ่ยาว
ไง
ครับพี่น้องเอา
ตกกัน 45,000กันส่งฟรี
45,000เนาะ
ส่งฟรี 50 โล
พี่น้อง แม่นี่35,000ครับพี่น้อง โอ้ย้อนแสงเนี่ยเพิ่นมัดไว้เลาะ หัวครับฝากเบอร์โทรเนี่ยพ่อ
063
063
824
824
6859
6859ครับพี่น้องเอามาเบิ่งเอา ครับ โชคโชคมันหมานครับพ่อ
เงินเราเงินเรา
สวัสดีพ่อเอามาจากตัว
นี่แหละครับแม่ลูก
แม่ลูกนี่เนาะ อันนั้นลูกเพิ่นตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ตัวแม่ครับตัวแม่
ตัวแม่นะครับลูกโอ้ลูกงาม ทรงลูกสวยนะครับลูกตัวแม่ลูกพ่อใดพ่อ
พริกแดง
ลูกพริกแดงเนาะพริกแดงนะครับพี่น้องเบิ้ง ครับ เปิดไว้เท่าไหร่ก็พ่อ
27,500
27,500นะครับเอา มาเบิ้งเอาลูกตัว แม่สวยๆเลย ครับพี่น้องเบิ้งลูกเพิ่น เบิ้งเขาใกล้ๆครับ งามๆเลยเอาอีก พ่อ
แม่นั่ง
นี่
12,500ครับ
แม่ม่านเนาะ
แม่นั่งแม่นั่งบ่มัน
แม่นาง
นั่งน้อย
12,500นะครับ พี่น้อง12,500นะครับ พ่อตัวนั้นเดียตัวนั้นเท่าไหร่
ตัวนั้นของเพิ่นครับ
ตัวนี้ของเพิ่น
รถเจ้าอยู่ข้างนี้บ่
เบิดแล้วบ่ครับ เบิดแล้วบ่พ่อ เบิดไป
ครับรถตัวนั้นเนี่ย13
ตัวนี้
13
13,000ครับแม่สาวสวยๆแม่สาวสวยๆงามๆครับ13,000 บาท 13,000 บาทโอ้แม่งามๆเลยพี่น้องแม่นางแม่สาว ไป ถามเบอร์โทร พ่อเบอร์โทรเบอร์ใด
095
095
587
587
3241
3241เนาะพ่อยังครับ
โอ้โหน้องค่ายครับ
ครับ โชคโชคมันหมานครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้แม่นี่ของใคร
ช่วยเลยครับ
เท่าไหร่ครับ
23,000ไหมครับ
23,000แม่ท้องแล้วบ่ครับ
ครับ
ท้องแล้วเนาะสูง140กว่าบ่ครับ ท้องที่ใดเนาะ
โอ้สาวเนี่ยครับ
หัวสาวเนาะ
ครับ
โอ้เป็นแม่สาวอยู่พร้อมผสม
ผสมแล้วผมก็ทับได้เดือนกว่านี่แหละ
ได้เดือนกว่านะครับเปิดอยู่เท่าไหร่ก็ครับ
23,000 บาทครับ
23,000 บาทต่อรองได้เนาะ
ครับ
ฝากเบอร์โทรนะครับ
088 ครับ
088
571
571
4107
4107เนาะ เบิ่งครับพี่น้อง โอ้งามคอนรอนดีโทรเข้ามาเอาไปเลี้ยงครับพี่น้อง
เชื่องครับ
สวยๆเลย เงาๆครับหางกะลาม สวยครับบ่มีตำหนิหยังเนาะ ครับมีตัวเดียวบ่ครับ โชคๆมันหมานครับ ครับมีประมาณสำนี้เด้อพี่น้องราคางวดตลาดนัดบ้านเทียม ผู้ใดสนใจอยากเอามาขายอยากมาซื้อก็มาตลาดนัดบ้านเทียมกำลัง งัวกำลังดีนะครับพี่น้องราคางัวกำลังขึ้นนะครับ ผู้คนมาซื้อหลายหลายพี่น้องเมื่อนี้ก็ได้ คงสิเหลือเงินดิจิตอลเนาะครับพี่น้องมาซื้อกันมาซื้อมาหา อีกช่องทางหนึ่งกับเบิ่งช่องอ้ายทิตเด้อถ้ามาบ่ได้ครับพี่น้อง ก็มาเบิ่งเอานะครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อาทิตย์น้ำเด้อสุดท้ายนี่สวัสดีครับ